สวัสดีค่ะเจ้กรเพลิน OFFICIAL มาอีกแล้วค่ะไม่ได้ไทยหลายมือค่ะหยุดหลายมือเมื่อคืนก็ฝนตก ตกตั้งตีสองจะว่าฮอดแจ้งโคโลแล้วนี่ก็ตกลิ้นอยู่ค่ะ มันก็จะพักกันเตรียมตัวเก็บของค่ะเพราะฟ้าครึ้มอยู่ค่ะ ตกคักตกแน่ ล้ำอยู่หนาสาค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เลยเลยค่ะ ขอส่งขอไปเลยค่ะว่าคือฝนตกฮอดตีสองค่ะ ตกจนบ่มีสิทธิ์ บ่งอยู่ค่ะ ก็กำลังมวนตกมาบึ้มเทีเดียวเลยค่ะบ่ทันเช้าของ เนี่ยเตรียมตัว ลิ้นปอกๆเลยค่ะ รับอยู่หน้าสา สาน้ำค่ะอยู่ศรีสะเกษกลางอำเภอภูสิงห์ อืมเพราะงั้นเราเก็บของค่ะ เราเตรียมตัวเก็บของรถจะเข้าเมื่อไหร่บ้างค่ะนี่ มีเดินทางไปโคราชต่อค่ะ เดินทางไกลแล้วค่ะไป โคราชนะคะ รถสิออกได้บ่บุค่ะคนจอดลูกปู เลยพาเบิ่งสวนทุเรียนค่ะ ทางนี้ทุเรียนหลาย
มาขอมาอาหารเช้า
อืมเก็บของแล้วพุ่นล่ะ
ค่ะอาหารเช้าจ้ะค่ะ
อาหารเช้ามาขาย
อย่างล่อค่ะมาอย่างล่อ
ย่างไก่
ค่ะ
อืม
อาหารเช้าค่ะ
อืมสวนทุเรียนพุ่นลูกพุ่น อืม ตัวหน่วยมันเป็นหน่วยแล้วก็มี บ่ต้นนี้หน่วย หน่วยดกอยู่ต้นนี้พุ่น สองต้นนี่ว่า ทุเรียนนะคะ เปลือกหน่วยมัน โปรเคลีอยู่ ผมสวนทุเรียนอยู่ข้างวัดค่ะ นี่ทางไปโคราชต่อค่ะสองร้อยเจ็ดสิบกิโล คือเขากำลังมวนฝนตกค่ะป่านไปเว้นกับ ดาวมีดาวไม่เห็นอยู่ค่ะแต่ว่าตกมื้อนี้ค่ะ ตาสะอ่อน สาน้ำเป็นอยู่ตรงกลาง อันนั้นค่ะกลางอัน หม่องเวทีค่ะ ฉลองศาลาค่ะ พระเราเบิ่งสาน้ำ หืมปลาคอน้อยเนาะ ปลาคอน้อยหลายค่ะ หืม
พ่อผ้าข่อยบ่เกียร์ข่อยนี่เพิ่นให้เลาะมานี่จอดข้างกำแพง
มันเข้าบ่ได้เลยที่ไหนรถหลาย เออรถปิกอัพหลายค่ะรถปิกอัพเปิดวัน
สมัยสมัยเราดินแจ้นพร้อมมื้อนี้เฮายากเลยนี่บัด
รถปิก
ออกจากหม่องบ่ได้นี่มัน แต่คนยางกับมุมมามุมมาที่หม่องเฮาจอด
รถปิกอัพมันหลายแต่ว่าเรียนเข้าไปมันเข้าไปบ่ได้ มันบ่ทันเอาออกเลย มาขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์แล้วค่ะที่กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเอาดันดันซอยมาหน่อยค่ะ สี่หาหมื่นค่ะ บ่หลักเขียดห้อง
เออพี่น้องเอ้ย
เละต้มเปะอีกแล้วไว้บ่มีฝนก็มีมีดาวอยู่เลยแต่กันเว้นมีดาวอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
ก็เรียนหงายเอาไปมามาตกกัน
ตามนี้เลยดิ
เงืด บ่ล่ะเละตุ้มเปะเข้ามาได้บ่ เอาคลิปนี้มีสำเนียงกันค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย